สวัสดีครับวันนี้เราก็ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาตามล่า นักเตะแมนยูนะครับเพื่อจะเอาไปฟูลทีมแมนยูนะครับ นี่ก็เข้าไปดูทีมก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บครับเปลี่ยน ทีมแป๊บครับ แป๊บนะครับ นี่ โชยา เข้าไป นี่นะครับแล้วก็ยังขาดอีก3ตัวแล้วครับตัวหลัก ไปครับเราไปเปิดกันเลยไม่ต้องรอช้า ไปครับ นักเตะแมนยูนะครับ ปั๊ม มาแล้ว นี่นะครับตัวที่อยากได้ก็คือ คาวานี่นะครับ คาวานี่ แล้วก็ ฟันเดอร์เบก แล้วก็ไบยี่นะครับ แล้วก็ เฟสนะครับ สี่ตัวนี้นะครับขอ3ใน4นี้นะครับ คอยมาไปเลยครับไม่ต้องรอช้า ไป ดูนะครับว่า100ทองแรกจะได้ใคร มา พึบ เบอร์3น่าจะเป็นบายี่นะครับมาแล้วนะครับ1ทองเอ้ย100ทองครับ บายี่ตัวแรก ไปครับ มาครับอีก100ทอง ขอเป็นฟันเดอร์เบกคาวานี่เฟสนะครับ3ตัวนี้ ไปคาวานี่ ฟันเดอร์เบก ไปครับ ใครมาไป ดู ดูนะครับ เบอร์34นะครับฟันเดอร์เบก มาเลยนะครับ200ทองแล้วครับมาไม่ซ้ำทีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมาก มานะครับสุดท้ายนะครับ จะเปิดดีหรือว่า พอก่อนแต่ผมก็ตบมือนะครับเพราะว่าอยากได้คาวานี่ นะครับคาวานี่ ต้องมานะครับ2-1สูตร2-1นะครับไปใช่ดู นะครับมาเบาคาวานี่ ไป5วิ ไป ดูนะครับ จะได้เปล่า ดูนะครับ จะได้เปล่า มาครับ โอ้โห มาเท้ารองเท้าแบบนี้ครับ ไม่ต้องถามว่าเขาว่าใคร เข้าวันนี้แน่นอน ไปครับ มาแล้วครับ 3 ครั้งนะครับ ไม่ซ้ำสักตัว ไม่ซ้ำทั้งในแพ็ค ไม่ซ้ำทั้งในทีมครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect กับสำหรับผมมาก นี่ครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ไปดูนะครับว่า 3 ตัวที่เราได้มา นี่ คาวานี่ ฟันเดอร์เบก ไบยีนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ